โอ้ยอยากเล่าเรื่องนั้นที่หนูไปสยามหนูไปเจอรักแรกของเพื่อนหนู
โอ้
ทุกคนอะคือฉันอะไปสยามกับนี่สามคนแล้วก็ไปเดินสยามแล้วก็แบบว่าไอ้นี่ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็นี่ยืนอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็เดินผ่านผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าสูงมากแบบสูงสูงแล้วเราก็รู้สึกแหละตอนเดินผ่านก็รู้สึกว่าเขาคุ้นๆแบบว่ารู้สึกแบบเอ๊ะเราเคยเจอกันหรืออาจจะแค่เดินเจอกันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อะไรก็แบบมองเขาแล้วก็เดินผ่านไปแล้วเขาก็หยุดชะงักแล้วเขาหันมาด้วยความรวดเร็วนี่ก็เลยหันไปเพราะว่าตกใจนึกว่าหรือพี่เป็นแฟนคลับวะที่แบบเราเคยเจอกันอะไรเงี้ยก็เลยหันไปมองเขาแบบเขาก็หันมาแล้วก็ถามว่าอาลีเปล่าอาลีป่ะอะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่าอ๋อค่ะแล้วเนี่ยจำเขาไม่ได้เว้ยก็เลยถามว่าแล้วพี่คือแล้วเขาก็พูดแบบว่าไม่เป็นไรอาลีน่าจะจำพี่ไม่ได้แหละอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะไปเลยเว้ยแล้วก็เลยพูดว่าพี่ลองพูดชื่อมาก่อนค่ะหนูอาจจะจำได้
ใครอ่ะ ไปกันสามคนเออ
กลับมากล่องแก
แล้วเขาก็พูดมาสมมติว่าชื่อ A ใช่ไหมบอกว่าอ๋อพี่ชื่อ A อะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกอ๋อพี่ A แล้วคือเขาเป็นพี่ที่แบบว่าตอนนั้นเขาอยู่ม.6 หนูอยู่ม.4 หมายถึงว่าตอนหนูอยู่ม.1 เขาจะอยู่ม.3 แล้วเพื่อนหนูอ่ะก็ชอบเขามาตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ม.1 จนถึงม.4 คือเพื่อนหนูอะชอบเขามากแบบว่าเอาดอกไม้ไปให้ทุกวาเลนไทน์แต่ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 มีรูปเป็นคอลเลคชันคือแบบเป็นพี่โช
น้ำแบบพี่โชน
นะแล้วพี่โชสุดๆแล้วหนูก็เลยจำได้หนูก็เลยทักพี่เขาว่าสมมติเพื่อนหนูชื่อบีหนูก็บอกว่าอ๋อแบบสมมติเป็นน้ำมนต์หนูก็พูดว่าพี่เอน้ำมนต์ปะคะ <laughs> แล้วพี่เขาก็ถามว่าทำไมแบบอย่างนั้นแต่คือพี่เขาก็รู้ว่าแบบเพื่อนอ่ะชอบมานานมากอะไรเงี้ยเขาก็ขำแล้วเขาก็บอกนั่นแหละเอน้ำมนต์ก็ได้ ค่ะถ้าดูผ่านไลฟ์นี้อยู่นะคะก็
คือพี่เอาจริงเหรอ
นิยาหายนิยาหายนิยาเข้ากล้องหน่อย
ฮะพี่เหรอไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่นี่นะคะสมมติชื่อเฉยๆ
นิยาหายนิยาเข้ากล้องหน่อย